หนึ่งสองสาม
โอเค
สวัสดีครับอภิสิทธิ์
สวัสดีครับ
แนะนำตัวก่อนอันดับแรก
ผมอภิสิทธิ์แฟร์แท็กครับผม
เป็นไงบ้างพูดถึงเกมการชกข้างบนหน่อย
สำหรับการชกในวันครั้งนี้ก็ ดีใจมากครับที่ได้มาชกครับได้เป็นเกียรติครับ แต่ก็ คิดว่าเป็นครั้งแรกยังไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับ รู้สึกตื่นเต้นมากกว่าครับ
ไอ้ลูกที่ไม่ดีคิดว่าตัวเองไม่ดีตรงไหน
ก็คิดว่ามัน อืดๆไปหรือว่า มันเหมือน ทำอะไรไม่ค่อยถนัดเท่าไหร่ครับ
ไม่ได้ดังใจ
ไม่ได้ดังใจใช่ครับ
อ่าเราซ้อมมายังไงไม่ได้ต่อยไปตามซ้อมอ่ะ
ครับก็คิดไว้อย่างนั้น แต่คู่ชกเขาก็อึดเหมือนกันครับเขา
เออ
ชกเข้าหลายหมัดแต่เขาก็ทนได้ครับ
ศึกษาคู่ชกมามากน้อยแค่ไหนครับวันนี้
ก็ดูเทปศึกษาเขาเหมือนกันครับ ก็ชกยากจุกจิกอย่างเงี้ยครับ
มาครั้งแรกกะวางแผนน็อกเลยครับ
ใช่ครับหวังอยากได้โบนัสเหมือนกันครับ แต่ก็ยังไม่ตามคาดครับ
ถามถึงบนสนามหน่อยในยกที่สามเกิดอะไรขึ้น หมดไหมตัวเองคิดว่าตัวเองหมดไหมหรือว่ายังเหลืออยู่
ก็ ผ่อนไปนิดหน่อยครับ มาดักเตะ ดักเตะขวา ทางเทรนเนอร์โค้ชให้ดักเตะเยอะๆเขาจะเดินเข้าหาให้เตะสกัดไว้ครับ
โดยรวมนะครับ ตลอด3ยกเราคิดว่าต้องปรับปรุงจุดไหนครับ
ก็ เกือบทุกยกครับมัน เหมือนอยากจะ ทำให้ได้ชัดเจนให้เข้าเป้ากว่านี้แต่เหมือนว่าไม่ได้ดั่งใจสักเท่าไหร่ครับ
แล้วลูกอะไรที่เราคิดว่าเราต้องเอาไปปรับปรุงเป็นอันดับแรก
ต้องเป็นหมัดชุดเนี่ยครับ หมัดชุดลำตัวแล้วก็ขึ้นบนนี้ครับ
คิดว่าหนหน้าจะได้กลับมาเร็ววันคิดว่านานไหมกว่าจะได้กลับมาลุมพินีอีกทีหนึ่ง
ก็ ยังไม่แน่ใจก็ต้อง แล้วแต่ทางวันเขาอย่างเงี้ยครับ ก็จะถ้าเกิดได้กลับมาก็จะตั้งใจเอาให้ดีกว่านี้ครับ
นอกจากหมัดที่เราจะต้องไปเสริมแล้วมีอะไรอีกไหมความฟิตหรืออะไรไหม
ใช่ใช่ความฟิตครับเพราะว่า
เพราะเรารู้สึกว่าเรามีอาการหน่อยหนึ่งช่วงปลายยกสามถูกไหมครับ
ใช่ครับ
แล้วอยาก
ก็จะ
บอกอะไรสำหรับโอกาสที่มาชกวันลุมพินีครั้งนี้บ้าง
ก็ ตั้งใจ หวังอยากจะเอาชนะน็อกเอาโบนัสให้ได้มัน ยังไม่ตามเป้าสักเท่าไหร่ครับ
อันดับสุดท้ายมีอะไรฝากถึงแฟนๆหรือว่า
อืม
FC บ้างครับ
ครับก็ อภิสิทธิ์กลับมาแล้วช่วยเชียร์และช่วยติดตามด้วยครับสำหรับไฟต์หน้าจะ ทำให้ดีกว่านี้ครับเอาแบบโหดกว่านี้ครับ
มีอะไรอยากขอบคุณใครเป็นพิเศษไหมครับ
เออ
ก็ขอบคุณทางวันครับที่ ให้โอกาสได้มาชก แล้วก็ขอบคุณเสี่ยบรรจงครับ แล้วก็ เทรนเนอร์ทุกคนแล้วก็ น้องๆนักมวย ในค่ายที่ช่วยให้ผมได้รับชัยชนะในวันนี้แล้วก็ครอบครัวด้วยครับ
โอเค ยอดเยี่ยม
อ่ายัง
ครับ